วันนี้ ผมจะกำกับประมาณแบบอีกเส้นหนึ่งเลย
เออ
ผมจะให้คุณสลับบทกัน วันนี้ คุณน่ะไปเล่นเป็นจิว คุณไปเล่นเป็นเทียน สลับบทกันบ้างลองดูอ่ะไปนั่ง
จิว
ยังอย่าพึ่งสิ
เอาเหรอ
รีบเหรอ
ฉากนั่งก่อน ฟังผู้กำกับสั่ง
งั้นฝั่
แล้วคำที่เขียนวันนี้เอาเป็น
งนี้ ฝั่งนี้
ฝั่งไหนอะฝั่งไหนอ่ะ
ใช่เหรอใช่ปะ
ฝั่งไหน
เออ
ฟังผู้กำกับ ฝั่งที่มันอยู่ข้างเดียวกับหัวใจอะ ฝั่งไหนอะ
หัวใจผมอยู่ข้างขวา
เอาแล้ว
นี่ข้างนี้แหละถูกแล้ว
อ๋อ
แม่ฉีกมาก
เขียนคำว่าน้ำจิ้มไก่ เราสอนเขาเขียนคำว่าน้ำจิ้มไก่
โอเค
แต่ตัวเราเนี่ย เป็นแบบว่าวันนี้เนี่ย เมื่อยขา เราไปทำงานมาขอนั่งข้างๆเขาด้วย เราไม่ยืน เพราะว่าเก้าอี้เราตัวใหญ่เราเหยียบไปนิดเหยียบไป ไม่เหยียบไปนิดเดียว
นิดเกินไป
นิดเดียวคนละครึ่ง
อันนั้นเราเหลือนิดเดียวอันนั้น
โอเวอร์ อ่ะ
อ่ะ นั่ง
เขาต้องสอน
เขาต้องสอน
แล้วยังไงต่อครับผู้กำกับครับ
ทีนี้เราถนัดข้างไหน
ถนัดขวาครับ
อ่ะเราจับมือเขาซิคำแรกอ่ะ เขาเขียนไม่เป็น
ไปไม่ถึง
ลองไปก่อนลองพยายามไปก่อน พอเรารู้แล้วว่ามันไปไม่ได้ใช่ไหม
มันไปไม่ได้ไปไม่ได้
เราก็ไปทางข้างหน้าได้
อ๋อโอเคโอเคผู้กำกับมือทองจริง
น้ำจิ้มไก่เขียนยังไงอะคุณ
น้ำจิ้มไก่
ผู้กำกับสั่ง action ยังเลยครับ
Action แป๊บหนึ่งไวเลตพระเอกล่วง
อ๋อ โอเคขอบคุณครับ มาต่อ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 
จับมือเขา
อ่ะ
ต่อต่อต่อ นอหนู
สอนเขาด้วยอันนี้นอหนูนะ
นอหนูปั๊บ
ค่อยๆสิ
สระอำ แหมเขียนเก่งกับผมอีก
เดี๋ยว
ครับ
เราตามเขาสิลูก
อ๋อ
เราตามเขา
มันไปเอง
ไม่ อันนี้เขาผมเคยสอนเขาไปแล้ว
สักพักจิวหันไปเห็น ที่หัวของเทียนมีอะไรติดอยู่ จะเอามือไปแตะก็กลัวจะ เสียมารยาทเลยเอาปากเข้าไปใกล้ๆและพยายามเป่าออก เป่าเบาๆสิทนุถนอมเขาหน่อยสิ
ฮะ
ทนุถนอมเป่าแบบเป็นแบบเกสรดอกไม้ติดนิดเดียว
เหมือนไดผมใหม่ ไม่จริงๆพี่ฟิล์มเล่นจิวดีมากเลยนะเพราะจิวไม่อ่อนโยนเลย ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
มันด่า อ๋อเล่นดีชม
นี่ชม
คุณอยู่ในตัวละครอยู่อ่ะคุณเป่าแล้วปึ๊บ
ตัวละครฮึบฮึบ
หันไปถาม อะไรเหรอครับถามเขาอะไรเหรอครับ
อะไรเหรอจิว
เปล่านะฮะ
งั้นเราเรียนกันต่อไหม
สอนต่อ
จอจาน
สระอี
มอม้า สระไอไม้มาลาย
ถามเขาสิว่าหัวเราะอะไร
คุณหัวเราะอะไรเหรอจิว
ผมดีใจที่ ผมเขียนหนังสือได้แล้ว
เพราะผมสอนคุณไง
เพราะผมสอนคุณไง
คุณมีรางวัลอะไรให้ผมไหม
คุณมีรางวัลอะไรให้ผมไหม
มีสิ คุณอยากได้รางวัลไหม
อะไรนะ
น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมเป็นรางวัลของคุณครับ เฉียบ
เฉียบมาก
งั้นวันนี้
งั้นวันนี้
เราไปทอดไก่กินกัน
เราไปทอดไก่กินกันนะ
หิวแล้วเนี่ย
เออ
ไปเถอะเทียนผมหิวแล้ว
ไป
ไป
จิม
มันจบอย่างนี้จริงๆเหรอวะ
เอาน้ำจิ้มไปด้วย เอาไม่ได้เหรอ
มันจบอย่างนี้จริงๆเหรอ
ไม่ใช่
คัด
อันนี้มันอันใหม่อันใหม่
แบบใหม่
แบบใหม่ไงเพราะว่าเราหิวข้าวหิวอยาก
แบบใหม่ อันนี้ก็แบบใหม่
ใช่ปกติเราจะคุ้นเคยกับการเป็นฝาหมุนงานนี้เป็นหลอดบีบ
เหมาะแล้วพรีเซนเตอร์คู่ต้องเข้า